ดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับตา คำพี แสงทางสองสองพันปี ที่พอจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมสองสองพันปีคัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสัพพสิ่งไม่แน่นอน ให้ไถ่ถอนภาวนาพาพ้นภัย แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำจุด จะยังอยู่ทุกโทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่องให้แสงธรรมอยู่ ทั่วโลกา ลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระธรรม องค์ในนามบำเพ็ญเพียร มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ ตั้งใส่ขันเรียงเป็นฐานอยู่สอนลอน ควงขา ปานมกร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์ จงนิมนต์ รับดอกไม้ กราบไหว้ เพื่อสุขี
เออสาธุสาธ
จงปรา
ุ
ณีปวงข้า เถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา
บ่ได้มาบ่
ธัมโม ธัมมังนะมัสสา
เตรียมอยู่ครับ
มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ มายังภันเต ภิกษุ วิสุงลักขณา ทายา ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ มายังภันเต วิสุงวิสุงลักขณา ทายา ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลานิยา จามา ต ติยัมปิ มายังพันเต วิสุ งวิสุงลักขณา ทายา ติสารเนนะสา ปัญจ ศีลา นิยา จา
ญาติโยมทั้งหลายทุกทุกฝ่ายผู้มีบุญเด้อ ที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดีเนาะจากนี้ไปสำรวมกาย สำรวมวาจาให้สงบ แล้วค่อยน้อมนำเครื่องประดับกายภายในอันวิเศษคือศีลาภรณ์ น้อมนำมาประดับไว้ที่กายที่วาจาของเรา กายวาจาของเราจะได้งดงามมีกลิ่นหอม แล้วก็มีความสุขตราบเท่าชราเพราะฉะนั้นจากนี้ไปตั้งใจนอบน้อมแด่องค์สมเด็จ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งใจสมาทานพระไตรสรณคมและเบญจศีลตามลำดับ ด้วยตนเองว่าดังๆพร้อมกันไปเลยเด้อ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ให้เพิ่น ปรับเครื่องให้น้อยๆเนี่ยตามน้อยๆนั่นแหละ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมมนังนิธิ ตัง
สา ธุ อามังพันเต ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ โมสาวาทา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เว ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันต
สาธุ
ิ สีเลนะโภคสัมปทา
สา ธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสิลังวิโส ทะเย
สา ธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
อ้าวเดี๋ยว โยมแม่ นะบัดสิลืม โยมแม่หม่อมแดดนะ ผมคณะมามาทั้งต้นพี่มาแทนในต่อม ผู้ใดสะดวกมา จิกดูเฮา พอขันแม่
แม่นวล
ฮะ
แม่นวล นวลจันทร์
แม่นวล <laughs> บ่ออกจากเถื่อเว้ย เอามาน้ำกันมาน้ำกันมา ผู้ใดสะดวกมา ตั้งคุณ ย่าโยม นายชัยรัตน์กองดวงนี่ที่ต่อมเนาะคุณยายองุ่น สหชาติและลูกหลานจังหวัดขอนแก่นคนไหนนี่ ร่วมทำบุญบวชนาคเสถียรนี่เนาะ เพราะว่าคุณตา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ พยุงสหชาติ เพิ่นถึงแก่กรรมความจริงเพิ่นนิมนต์หลวงตาไปเทศน์มื้อนี้ แต่ว่ามันไปบ่ได้ก็เลยเพิ่นก็เลยโอนปัจจัยมาทำบุญอ้าว นิมนต์นะ
ลำดับต่อไปขอนิมนต์พระมหาธนาวุฒิโกวิโท ได้อ่านใบประกาศนียบัตรพระมหาปริญญาผู้สอบได้ เราท่านทั้งหลายก็พนมมือฟังเด้อ
โดยพระบรมราชูปถัมภ์ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก โปรดให้มีการสอบพระปริยัติธรรมสนามหลวง พระสันติชัย ฉายา ทิตาสาโร นามสกุลบูชา สอบไล่ได้ปริยัติธรรมสามประโยค พระอุบล ฉายา อุปโน นามสกุลดวงแก้ว สอบไล่ได้ปริยัติธรรมสามประโยค พระอภิชาติ ฉายา ญาณธโร นามสกุลคำมี สอบไล่ได้ปริยัติธรรมสามประโยค พระทองศิลป์ ฉายา จันทสาโร นามสกุลใจใส สอบไล่ได้ประโยคหนึ่งสอง วัดบ้านเก่าบ่อ สำนักเรียน คณะจังหวัด อำนาจเจริญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงให้ประกาศนียบัตรฉบับนี้ไว้เป็นสำคัญ ขอให้เจริญในธรรมเป็นนิจเทอญ ให้ไว้ณวันที่สอง เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอนุชา นาคาไสย นายก นายอนุชา นาคาไสย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติราชการแทนนายกรัฐมนตรี พระพรหมโมลี แม่ของบาลีสนามหลวง
ชยันโต โพธิยาโม เลสกยานัง ทิวันทโน เอวังตวังวิสโย โห หิชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตาปันลังเก เสปตวิโป คะเร อภิเส เก สัมภพุทธานังอาคาป โต ปะโม ทติสุนัขหาตังสุมังคลังสุปภา
เรา
ตังสุโห ติตังสุขโน สุโม โต จะสุยิทังบรมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโน กร
ให้มันได้เด้อ
รมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกาตวานารพันตาเท ปาทา ขิเน สา ธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ นะต่อไปเจริญพร ญาติธรรมตัวแทนของนายไสรัตน์กองดวงได้ทอดผ้า ไตรบังสุกุลที่ด้านหน้าอาสน์เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พยงสหชาติพร้อมญาติญาติที่ล่วงลับไปเจ้ากรรมนายเวรรับผ้าไตร แล้วก็เข้าทอดถวายด้านข้างด้านซ้ายมือเด้อ อามาไม่นวลเอาไตนึงเข้ามา คนละไตเข้าถวาย ทอดผ้านึกถึงผู้ช่วยศาสตราจารย์พยงสหชาติพร้อมญาติญาติของเราทุกท่านทุกคน เอาหนึ่งสองสาม สาธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ ต่อไปพระสงฆ์ทั้งปวงจะได้พิจารณาปงธรรมสังเวช นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อานิจจาวัตสังขารา อุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติ เตสังอุปสมโมสุโค สัพเพสัตตามารันติจา มารินสุจามาริสเร ตาเทวหังมาริสามิ นาติเมเอตสังสโย
สาธุ
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
มอบผ้าไตรให้เด้อจะได้ถวาย เครื่องนุ่งห่มจะได้เกิดเป็นเครื่องนุ่งห่มอันเป็นทิพย์ สำเร็จประโยชน์แก่ญาติญาติ ถวายภัตตาหารสังฆทานจะได้เกิดเป็นข้าวน้ำโภชนาหารอันเป็นทิพย์อุ้มเอาเลยเด้อผ้าไตรไทยธรรม จะได้เป็นบุญร่วมกันทุกๆฝ่าย ต่อไปถวายบูชาพระอุปคุต แล้วก็มัตตกะภัตตาหารตามลำดับตั้งนะโมพร้อมกัน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินนัง
สุทินา
วัตเมธานั
วัตเมธา
ง ทานังเม
ทานัง
ปริสุทธั
ปาริสุทธา
ง นิพพานั
นิพพานัง
ง ปรมังสุขั
ปรมังสุขัง
ง นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโยโหตุ
อิมัง
อิมัง
สุป พยัญชนะสัมปันนัง
สุปาพยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โอทนั
โอทานัง
งอุท กังวร
อุทกังวรัง
ัง พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชา
ขอบูชา
ซึ่งข้าวสุ
ซึ่งข้าวสุก
ก แห่งข้าวสาลี
แห่งข้าวสาลี
พร้อมทั้งแกงกาก
พร้อมทั้งแกงกา
และน้ำอันประเสริฐนี
และน้ำอันประเสริฐนี้
้ แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
จับเครื่องไทยทานเนี่ยอิมานิมยังพันเต
อิมานิมายังพันเต
มาตกาภัตตานิ
มาตกาภัตตา
สัปริวารานิ
สัปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
หิมานิ
อิมานิ
มาตกาภัตตานิ
มาต กาภัตตานิ
สัปริวาราน
สัปริวารานิ
ิ ปฏิคันหาต
ปฏิคันหาตุ
ุ อามหากันเจวะ
อาหากันเจวะ
มาตาปิโต
มาตาปิโต
อาทีนันจา
อาทีนันจา
ยาตกานั
ยาตกานัง
ง การกตานั
กาลกตานัง
ง สัมภสัตตานั
สัพพสัตตานัง
ง ทีฆรตั
ทีฆรตัง
ง หิตายะ
หิตายะ
<coughs> ยาอม
สุขายะ
ยาอมบ่ครับยา
สุขายะ
นิพพานายะ
อม
นิพพานายะ
<coughs>
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
มาตกรรมภัตตาหาร
มาตกาภัตตาหาร
ผ้าไตรจีว
ผ้าไตรจีวร
ร จตุปัจจัยไทยทาน
จตุปัจจัยไทยทาน
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้งบ้ริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์ขอพระส
แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์
งฆ์โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
มาตกาภัตตาหาร
มาตกาภัตตาหาร
ผ้าไตรจีว
ผ้าไตรจีวร
ร จตุปัจจัยไทยทาน
จตุปัจจัยไทยทาน
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้งบ้ริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี้
้ เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
และประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
และประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
คือมรรคผลพระนิพพาน
คือมรรคผลพระนิพพาน
ขอความสุขทั้งสามประการ
ขอความสุขทั้งสามประการ
คือสุขในมนุ
คือสุขในมนุษย์
ษย์ สุขในสวรรค์
สุขในสวรรค์
สุขในพระนิพพาน
สุขในพระนิพพาน
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศ
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ล ให้แก่
ให้แก
ผู้ช่วยศาสตราจา
่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์
รย์ พระยุง
พระโย
สหชาติ
สห ชาติ
เป็นต้นบิดามารดา
เป็นต้น บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหา
ญาติสนิทมิตรสหาย
ย ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
พร้อมทั้งบุรพช
พร้อมทั้งบุรพ
น บุรพาจารย์
ชน บุรพาจารย์
เทวดาอารักษ์
เทวดาอารักษ์
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเว
ร ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ร ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุ
ถ้า ทุกข์ขอให้พ้นจาก
ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
เรายินดีในทาน
เรายินดีในทาน
การให้สิ่งของขอจงให้สำเร็จ
การให้สิ่งของ ขอจงให้สำเร
ซึ่งอาสาวะไข
็จ ซึ่งอาสาวะขัยสิ้นไป
สิ้นไป แห่งเครื่องดองสันดาน
แห่งเครื่องดองสันดา
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจโยุ โห ตุ
สาธุ
ถวายผ้าไตรก่อนเดินมาถวายตรงด้านข้าง ถวายพร้อมกันเลยเดินมา หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เออเอาในนอนนกเปิด
วันนี้มีบุญหลายอย่างมากประการนะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับต้นบุญบวชนาคนะครับนี่
เออจะตัวแทน ที่ตอบ พร้อมกันนะ
เด้อนะครับ
เอาจับด้วยกันหนึ่งสองสาม
ญาติโยมทางบ้านก็อนุโมทนาสาธุการพร้อมกันเด้อ
สา ธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
ด้านนี้เป็นบุญฉลองมหาปรริญญานะครับ
พระทานเด้ อ
ผู้สอบได้สอบผ่านนะครับเนี่ย
ทหารสังฆทาน
เด้อ นี่นะครับพัดที่รับมานะครับ
ต้นบุญ
ปริญญาธรรมสามประโยคและก็ประโยคหนึ่งสองนะครับ
อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์พยุงสหชาติ เอาหนึ่งสองสามสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ มาเมื่อยแล้ว ผู้นั่งบ่เอา เอาไว้น้ำดื่มเลยเพื่อจะได้สะดวก ครูบาอาจารย์เมตตาไปรับทางโน้นเอาหนึ่ง
ถวายน้ำดื่มพร้อมทั้งยาสมุนไพรตะไคร้คานะครับ
สองสา มสา ธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ
ญาติธรรมของหลวงพี่จักริดนะครับ มาทำบุญที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่
เออ <coughs> โอ้ยอิ่มใจนำขน่อย <laughs> เอา พัดตัวหนึ่งคือเป็นตะลมอาจารย์มหา นั่นนะพัดนั่นนะ คือเป็นตะลมแต่สันดอก
เอียงบ่ครับ